ช่วงที่สองคุณถนอม
ครับ
ผมอยากจะเล่า การเปิดตัว ข้าว ของคุณกรณ์
ข้าว ฮะ
คือคุณกรณ์แกทำข้าวถุงเนี่ยนะ
ไปอุตส่าห์ไปปลูกเองหว่านเองเกี่ยวเองเลยนะ
แล้วแกบอกผมนะแกบอกว่าโอ้เป็นชาวนาลำบากมากนะ
ครับ
คือแกเล่าผมเป็นตุเป็นตะ แกนึกว่าผมไม่รู้จักชาวนาละมั้ง
ฮะ <laughs>
ผมเมื่อแม่คุณกรณ์คุณมาเป็นตอนหนุ่มๆแล้วแกแล้วไอ้ผมเนี่ยเป็นชาวนาแต่เด็กเกิดมาท้องนาอยู่แล้ว
อ่ะ เกิดมาก็เป็นแล้ว
อยู่น้ำนา
เออ
ดำนาเกี่ยวข้าวเก็บลูกคลักจับลูกคลักเก็บข้าวตก
ทำทุกอย่างเลยเหรอ
ทำทุกอย่างมาแล้วไถนา
ฮะ ทำหมด
ห้าแห้วหมูห้าแห้วหมู
เป็นหมดเลยเหรอ
เป็นหมด
ไถวัวเนี่ยนะ
ทำวัวข้าวไถกับวัวเนี่ยแจงแจงเนี่ย
อืม
ข้าวแจงแจงเนี่ยปลด
ฮะ
แบกคันไถแบกใส่แอกวัวทำเป็นทุกอย่าง
ครับ
คุณแกก็บอก
น่าเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะ
ผมเป็นได้หลายกระทรวง <laughs> เป็นได้หลายกระทรวงแต่คุณกรแกมาโม้เหนื่อยมาก
<laughs> เหนื่อย
นั่งสายหน้าผมโอ้เทพใจเหนื่อยมากการทำนาผมนั่งอมยิ้มอยู่ในใจว่ามึงเพิ่งรู้กูนี่เข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้ว
ฮะ <laughs>
<laughs> ไอ้ทำนาเนี่ยนะ
บอกคุณกรณ์ว่าสูงอย่างคุณกรณ์ไม่เหมาะกับทำนาเลย
ไอ้คุณกรณ์ในสูงแบบอย่างนี้เนี่ยเสียเปรียบ
เออ
เวลาคือก็ได้เปรียบอย่างเดียวเวลาไปดูหนัง
เออ
ดูหนังตะลุงดูการแสดงอะไรเนี่ยนะได้เปรียบเขา
ฮะ ได้เปรียบอยู่ข้างหลังได้
แต่ว่าถ้าหาบข้าวหามบ้านหามเรือนหามของนี่นะเสียเปรียบคุณกรณ์นะเสียเปรียบแบกน้ำหนัก
เสียเปรียบ แบก แบกน้ำหนัก
คุณกรณ์ไปทำโครงการข้าวเปิดที่ไวคาเฟ่เมื่อวันศุกร์
ครับ
เป็นชื่อโครงการว่าข้าวอิ่ม
เซ็นทรัลชิดลมเนี่ย
เซนจันชิดลม
ครับ
ก็มีท่านชวนท่านไปเนี่ยท่านชวนไปเป็นประธานเปิดตัวให้แหละ
อ่า ครับ
มีข้าวอิ่มนี่ก็ไปผมก็ตามไปนี่คือจุติไปกันด้วย
ครับ
แล้วก็คุณกรณ์ก็คงกล่าวเรื่องความเป็นมาถ่ายวิดีโอมีชาวนามาชาวนาก็มากินไวน์กันนะกินไวน์ขาวแม่ซดไวน์ขาว พี่ภูบอกว่าแม่เหมือนกินวากเลย
นึกว่าหวากเออนึกว่ากระแช่
นึกว่าวากซด นี่คุณปรินจิราธิวัฒน์ผู้บริหารเซ็นทรัลลงมาด้วย
ฮะ เซ็นทรัล ครับ
นะกันมากันเต็มแหละกันนี้นั่นเราชิมข้าวกินข้าวแกงกันน่ะ
ครับ
ชิมกันดร.สุภชัยนี่ก็ร่วมโครงการกับคุณกรณ์ก็ละ
หุงชิมกันเลยเหรอ
หงชิมอาจารย์รัชดาพรเนี่ยแป๊ะเปอะเนี่ยกุลเดชไปกันครบตุ้มเติ้มจุลิน
ฮะ หมอข้าวไม่มาหมอวรงค์ไม่มาหมอข้าว
หมอวรงค์ไม่ด้วยนะนี่เทพไทยเขาให้เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
ถ่ายเนี่ยชื่ออิ่ม
อืม
ชื่อข้าวเนี่ยอิ่ม
ฮะ
ถามว่าทำไมมันชื่ออิ่ม อันนี้ชาวนาเนี่ยมาร่วมด้วยนะ
ครับ
นี่ถุงข้าวนี่ใส่ถุงอย่างนี้เลยนะ
ใส่ถุงผ้าขาวม้าเลยนะเนี่ย
ปากกามาเลย
ผ้าฝ้ายนะเนี่ย
แพ็กเกจสวยมาก
ครับ
นี่ก็คุณกรณ์ก็ชวนผมกินข้าวแกง
อ๋อมีข้าวแกงมา
ข้าวราดแกงผมก็ไปทานกับคุณกรณ์นะแล้วก็มี
ยืนคู่กันในต่างกันเยอะเลยนะความสูงเนี่ย
นี่คุณต้น นี่คุณเตยวินรัตน์นี่พิธีกรจากนิวทีวี
ครับ
ผมแล้วก็คุณกรณ์นี่ณัฐพล
ครับ
พร้อมทีมเลยวันนั้น ผมถามคุณกรณ์ว่าทำไมชื่ออิ่ม
ฮะ
คือเขาบอกว่ากินข้าวแล้วอิ่ม
อิ่ม
ผมเลยนึกที่ชาวบ้านก็บอกว่าสองอย่างที่ซื่อสัตย์เนี่ย
ครับ
ข้าวกับเหล้า
ยังไงฮะ
คือข้าวรับรองได้จะกินแล้วอิ่มแน่ซื่อสัตย์ เหล้ากินแล้วเมาแน่
เมาแน่ๆ
คุณเคยฟังเพลงเหล้าจ๋าไหมล่ะโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนอ่ะ
เออ
ยุดยุดยุดฉุดฉันมาร้องไห้
เออข้าวกินใครกินก็อิ่ม
ไม่ ใครกินก็อิ่มข้าวเนี่ย
เหล้าใครกินก็เมา
เมา
ไม่มีกินแล้วไม่เมาไม่มี
อย่าว่าคนเลยหมากินเมาผมเคยมีนะกรอกเหล้า ให้หมากินนะตอนเด็กๆอ่ะพี่เดนอ่ะ
เหรอ
ลองดูว่าคนกินแล้วมันเมาคลานเหมือนหมาแล้วหมากินมันจะเหมือนคนหรือเปล่า
เมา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 
จับเหล้ากรอกใส่หมามันหอนทั้งคืนเลย
เขาบอกนกเอี้ยง
เห่าทั้งคืนอ่ะ
นกเอี้ยงก็เมา
เมาใช่ไหม
เขาเอาคือนกเอี้ยงมันชอบกินข้าวเศษข้าวใช่ไหมก็มาคลุกเหล้าขาวดูเมาเหมือนกันนะ
เมากัน
บินไม่ขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ซื่อสัตย์ก็คือข้าวกับเหล้าเนี่ย
เออ
ซื่อสัตย์จริงๆแน่นอนเลย
ฮะแน่นอนเลย ตกลงขายถุงเท่าไหร่
ผมยังไม่ถามว่าขายถุงเท่าไหร่นะ
ไม่ได้ซื้อมาเหรอ
เขาให้มาก็แจกมา
อ๋อ
พรีเซนเตอร์ไปซื้อได้ไงอ่ะ
ก็ทำอยู่ประมาณสัก40-50
ฮะ
ไร่มั้งครับที่จังหวัดมหาสารคามหรือกาฬสินธุ์
มาสกามมั้งมาสกาม
นะ นะฮะ
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะครับแล้วก็เดี๋ยวเห็นบอกว่าจะเอามาไว้ที่พวกเราในบลูสกายฟ้าวันใหม่จะได้ช่วยขายด้วย
ครับ ถ้าทำสำเร็จผมจะไปทำที่ดอนโนดเสือหึงบ้านผมหน่อย
ยกให้ทำฟรีเลย
<laughs> ยกไอ้ทำฟรีบ้านผมมี 30-40 ไร่
เออ
นี่ตอนนี้แย่งกันอยู่
นะฮะ
แย่งกันไม่เอานะ <laughs> คือเอาไปใครอยากจะเอาลูกกี่คนไม่เอาไม่มีใครเอานะ
อย่าขายที่พ่อแม่กินก็แล้วกันเอาอยากทำไป
เอาใครอยากจะทำอะไรก็ทำไป
เออ
น่าจะให้คุณกรณ์ไปทำนะ
ครับอ้าวนี่ก็เรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
เกษตรกรช่วยกันแหละ
ฮะ มาดูเรื่องของ บทนำของมติชนสั้นๆแล้วกันนะฮะโหมโรงลดแหลกครับ
ครับ ฮะ
อันนี้เขาก็ประกาศแนวทางคืนความสุขให้กับประชาชนรับปีใหม่นะของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะมีร้านค้าห้างสิร้านเล็กไป ห้างสรรพสินค้าค้าปลีก15แห่ง 12,763 สาขาทั่วประเทศ
ลดเหรอ
พร้อมใจกันลด ตั้งแต่ 24 ถึง 30 ธันวาคมปีนี้นะ
ครับ
ตั้งแต่ 20 ถึง 70% ครับ7 วัน 7 คืนว่ากันว่าจะมีเงินแพร่สะพัดประมาณ 5,000 ถึง 10,000 ล้าน
โอ้โห
เตรียมเงินไว้เตรียมเงินไว้ คืนความสุขให้กับ
แล้ว
ประชาชน
คนแถวเขตเลือกตั้งผมทุ่งใหญ่บางขันถ้ำพรรณรานาบอนจวางจะได้เข้าห้างบ้างเปล่าหนู
นี่ก็ต้องเอารถไปขนมาซื้อ
ปีหนึ่งยังไม่ได้เข้าห้างเลยเอารถแล้วรถทั้งระบบไปเลยนายุทธหรือว่าพลเอก
ฮะ
อะไรนะจัดชัย
ชัดชัย
รัฐมนตรีพาณิชย์ลดไปทั้งระบบไอ้ของถูกทั้งระบบในโชห่วยแถวในบ้านไร่ปลายนาในสวนในอะไรนั้นมันถูกด้วย
ก็อย่างนี้ได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นก็คือว่าเกษตรกรตามชนบทเนี่ยเขาคงไม่สามารถจะไปซื้อของที่ห้างได้เขาก็ต้องซื้อตามร้านขายของชำโชห่วยใช่ไหม
ฮะ ครับ ฮะ ช่วยฮะ
เพราะฉะนั้นถามว่าร้านของชำโชห่วยซื้อจากไหน
ฮะ
ก็ซื้อจากเขาเรียกไอ้ modern trade ปัจจุบันเนี่ยคือตามห้างเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
พอซื้อตามห้างเขาลดไง
ฮะ
เมื่อลดแล้วก็ไปขายลดให้พี่น้องในหมู่บ้านด้วยอย่างน้อยก็สัก 10-15% ก็ยังดีเพราะซื้อมา70หรือ20แล้วแต่นะแล้วแต่ใช่ไหมแล้วก็มาลดให้เขาหน่อย
ครับ คือถ้าเขาลดให้ก็ดีนี่
จะได้ทั่วถึงกัน
ประเภทที่เขาไม่ลดได้ลองถูกกูขายแพงได้พอดีเลยกูได้กำไรเลยได้โอกาส
พอดี ได้ของถูกมาลดมา 70% ขายเท่าเดิมอ่ะ
ขายเท่าเดิมอ่ะซื้อของถูกมาแต่มาขายเท่าเดิมเนี่ยตายอย่างเงี้ย
ก็อ้างว่าน้ำมันยังไม่ลดอ่ะ
โอ้ไม่ได้แล้วไงอย่างที่ดีก็ทำยางให้ราคาแพงหน่อยพูดให้กับหัวคะแนนผมหน่อยหัวคะแนนดูอยู่
จะได้ทั่วถึงกัน
ทำยางน่ะเอายางแพงๆไอ้ได้ละพันเนี่ยไอ้คนกรีดยางรับจ้างมันไม่ได้
ฮะไม่ได้เลย
ไม่ได้มันจะได้ยังไงก็ให้เจ้าของสวน
ฮะ
แล้วก็เขตเลือกตั้งผมมันไม่มี เอกสารสิทธิ์ทั้งนั้นนี่
ถ้าผมเป็นคนกรีดผมก็จะบอกว่าถ้าผมพูดภาษาบ้านเราบอกว่าทำแฮกก็มั้งบอกถ้าไม่ให้ผมก็ไม่กรีดนะวันนี้ผมป่วยไม่บาย
ไม่
แบ่งขอแบ่งมั่งนี่ <laughs> ฮะ
ลำบากช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะนายุทธช่วยชาวสวนยางหน่อยหัวคะแนนผมจะ
ฮะ
แกงลูกแล้วตอนนี้
ครับ
อดอยากมากแล้ว
มาดูของคอลัมน์ เป็นการสรุปเปิด10สาระกรอบรัฐธรรมนูญใหม่ดันตั้งศาลคดีวินิจฉัยการเงินการคลังอันนี้ก็หมายความอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงแรกของรายการว่า
ครับ
กรรมาธิการยกร่าง36คนตั้งคณะกรรมาธิการเป็นอนุกรรมาธิการขึ้นมา10คณะแต่ละคณะก็ไปดูเรื่องตามกรอบของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ ให้ได้ข้อสรุปส่งให้กับกรรมาธิการวันนี้ส่งพรุ่งนี้เขาก็จะมาดูนะครับก่อนที่จะนำไปสู่การยกร่างวันที่5มกราคมนี้ก็บอกเขียนตัวแรกเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็มีอยู่หลายประเด็นนะคุณเทพไทยระบบการเลือกตั้งนี่ก็บอกว่า1เป็นอันนี้ที่ของอาจารย์สุจิตต์บุญบงการเป็นประธานนะ
ครับ
มีข้อสรุปแล้วว่าการเข้าสู่อำนาจทางการเมืองในส่วนของรัฐสภาสสสวและกระบวนการเข้าสู่อำนาจต้องเป็นไปอย่างโปร่งใส นะครับโดยมีข้อเสนอให้กำหนดการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส รวมถึงเครือญาติคู่สมรสและบุตรย้อนหลังไป5ปี
ตรวจสอบ5 ปีเลย จะตรวจสอบยังไงวะ
ตรวจสอบ5ปีอ่ะ
ส่วนการเสียภาษีของรัฐพฤติกรรมด้านจริยธรรมด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ฮะ
โอ้แล้วก็กำหนดช่วงรับสมัครรับเลือกตั้งสสจำนวน3 เดือนเพื่อใช้เวลาตรวจสอบโอ้ เหนื่อยอย่างเงี้ย
จะได้เลือกกันไหมเนี่ย
รับสมัคร3 เดือนแล้วก็ค่อยเลือก
3 เดือน ตรวจสอบคุณสมบัติย้อนหลัง
ตรวจสอบคุณสมบัติอยู่ 3 เดือน โอ้ตายอย่างเงี้ย
ตรวจสอบย้อนไป5 ปีนะใช้เวลา3 เดือน
เอาเรื่องอื่นนะอย่าเอาเรื่องแบบนี้นะ
ฮะส่วนระบบเลือกตั้งนี่ใช้ระบบเลือกตั้งเขตใหญ่นะเพื่อทำให้การซื้อเสียงเป็นไปได้ยาก
เอา
นะครับ
เขตใหญ่ก็เอาผมไม่มีปัญหาหรอก
เขตใหญ่แล้วก็อีกคณะหนึ่งนี่เขาใช้ระบบดองระบบดองระบบเขาเรียกอะไรระบบ
ระบบสัดส่วน
ฮะ
หรือปาร์ตี้ลิสต์
ปัจจุบันนี้เราใช้ระบบปาร์ตี้ลิสต์เขาคิดยังไงปัจจุบันเนี่ยผู้แทน
ปัจจุบันก็ผู้แทนเอา 100%
ครับ
แล้วเอาสัดส่วนของพรรคการเมืองว่าได้เท่าไหร่
ฮะ
แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น
เอาคะแนนมาหาร
หารมาหารกัน
ฮะ
นะแต่ว่าระบบที่อาจารย์นครินทร์น่ะ
เขาบอกว่าอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วก็เลยไปอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ซึ่งขณะนี้ในคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้นะเขาส่วนใหญ่เห็นด้วยที่ใช้ระบบเยอรมันนะ
ครับ เยอรมันโมเดล
ครับ
ใช้วิธีการเลือกพรรคแบบสัดส่วน
ครับ
คือถ้าผมดูรายละเอียดนะก็คือว่าเขาเอาเรื่องสัดส่วนเนี่ยเป็นสำคัญเอาคะแนนสัดส่วนเป็นสำคัญ
ครับ
คะแนนสัดส่วนเป็นสำคัญก็คือว่าถ้าสมมติว่าสสมี500คน
ฮะ
พรรคประชาธิปัตย์ได้ เอาสมมติว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้ 30%
มันมีทั้งสสเขตถูกไหมเขตเลือกตั้ง
ฮะ เขตเลือกตั้งก็ปกติ
ฮะ
สมมุติว่าสสประชาธิปัตย์ได้
ครับ
30เขาเรียกว่า ได้สัก 10% เอาแล้วกันพรรคอะไรก็ได้ได้ 10%
ครับ
นะจาก500
ฮะ
10% ก็คือ50คน
50
50คนถ้าเขาไปเลือกเขต มาได้สัก20เขต
ครับ
20คน
รวมเป็น70รวมเป็น50ไหม
ไม่ก็ไม่ได้รวม50เขาก็เลยต้องเอาคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมาเพิ่มให้ได้50ให้ได้ 50คือเขาเอาคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเป็นหลัก
อ๋อ เอาตัวอีกทีตัวอีกที
คือหมายความว่า
ถ้าพรรคการเมืองกอไก่
ได้ 10% ของ500
ได้ 10% ของจำนวนผู้แทนทั้งหมด500คนนะทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อนี่ใช่ไหม500
10 ใช่ 500ได้ 10% ก็คือ50คน
ได้ 10% ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณไป สมัครรับเลือกพรรคนี้เนี่ยไปลงเขตเลือกตั้งแล้วได้มาสัก30คน
ครับ
คุณก็เอารายชื่อ บัญชีรายชื่อมาเพิ่ม20คน
ให้ได้ครบ
ได้ครบ 50ถ้าคุณได้เขตมา
50 ครับ
40คุณก็เอาบัญชีรายชื่อ
มาเพิ่ม10
มา 10ถ้าคุณได้
เป็น50 ฮะ
50ก็ไม่ต้องเพิ่มเต็มแล้ว
ไม่
คือก็เอาบัญชีคิดบัญชีรายชื่อเป็นหลักคิดคะแนนพรรคเป็นหลัก
<laughs> คิด
คิดคะแนนพรรคเป็นหลักก็นี่เรื่องของเรื่องก็ทำให้แปลกกว่ารัฐธรรมนูญปี40กับ50นะ
ครับ
เพราะไม่ใน40 50ไม่มี
ไม่มีแบบนี้
แต่ว่าถ้าเอาความเห็นผมนะ คือเอาอย่างไงก็เอาสักเรื่องนะ
ครับ
คุณจะเอาแบบ เยอรมันก็เยอรมันกันเพียวๆไปเลยอย่าเอาลูกผสม
ครับ
นะแล้วคุณก็ไปดูว่าอาจารย์นครินทร์แกจบเยอรมันเปล่า
ไม่รู้จบจากไหนอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์
ถ้าจบเยอรมันก็จะเยอรมัน อย่างผมเนี่ยจบอังกฤษ
แล้ว
อั
พระรามเก้าเนี่ยนะ
งกฤษตรางูเนี่ยว่องวานิชเนี่ย <laughs> ผมนี่เอาแบบอังกฤษ
ฮะ
เพราะว่า ระบบอังกฤษมันเหมือนไทยอ่ะมันมีสถาบันพระมหากษัตริย์
ก็ตอนเป็นนายกอสมรในระบบผ่านระบบนี้มาแล้วเนี่ย
ระบบดองรามคำแหงเนี่ยมันนำหน้าตั้งแต่ประเทศไทยยังไม่คิดระบบดอง
ครับทันสมัยนะทันสมัยนะ
เลือกตั้งอสมรรามเนี่ยมีระบบดองตั้งแต่ผมเป็นนายกองค์การนักศึกษาแล้ว
เป็นระบบสัดส่วนบัญชีรายชื่อเข้ามา
ใช่มีตั้งแต่นู้นแล้ว
ครับถ้าสงสัยก็ลองไปดูศึกษาที่รามก่อนก็ได้เนี่ยนะ อันนี้เขาก็ใช้กันมา
ใช่ครับ
จริงๆก็มีอีกหลายเรื่องนะหลายประเด็นนะครับอันนี้ล่ะตกลงที่มาของนายกรัฐมนตรีตอนนี้มีอยู่3ที่มาที่เขาสรุปมานะแต่ยังไม่ตกผลึกว่ายังไงหนึ่งก็มาจากเหมือนเดิม
ครับ ฮะ หนึ่งจากเลือกเหมือนเดิมก็คือว่าเลือกในสภา
ให้สสเลือก
เลือกใครก็ได้
สอง สองให้ทั้งสสกับสวช่วยกันเลือก
สอง เลือก เหมือนกับรัฐธรรมนูญปี22
เอาไม่ซื้อกันยับเลยตรงนี้
ตอนนี้สวก็เลือกกันได้หมดอะ
ฮะ
เลือกเขาเรียกว่าเลือกจากรัฐสภาคือสองสภารวมกัน
เคยเลือกมาแล้วอ่ะแบบนี้
เคยเลือกเมื่อปี22มีกฎหมายปี22
มีปัญหาไหมซื้อสวไหม
ก็ไม่ซื้อซื้อได้ไงสวแต่งตั้งมาตอนนั้น <laughs> สวแต่งตั้งมา
ตอนนั้นเป็นข้าราชการนี่
แต่งตั้งมา
ใช่ไหมแล้วก็ 3เลือกโดยตรงเลย
สาม เลือกโดยตรง
ประชาชนเลือก
เลือกโดยตรง
เมื่อเช้าผมเสนอคุณไพบูลย์ไว้ขอทางที่4ได้ไหม
ครับ
สอบไล่สอบเข้าเลยสอบเป็นนายก
ฮะ สอบเป็นนายก
ฮะ
แล้วใครออกข้อสอบอ่ะ <laughs>
ประชาชนเป็นคนออก
คุณใจรอยผมออกข้อสอบอ่ะ
ให้ประชาชนเป็นคนออกอ่ะว่าอยากได้นายกแบบไหนก็ตอบที่มีปัญหาคุณจะแก้ปัญหาเรื่องจำนำข้าวไงตอบข้อสอบเลย
ผมถ้าหากว่าผมออกข้อสอบเองนะออกง่ายๆผม
ฮะ ถามว่า
คนที่จะเป็นนายก ให้ท่องรัฐธรรมนูญให้ผมฟังหน่อย ผมเชื่อว่านายกบางคนเนี่ยไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญอ่านหนังสือแพรวอ่านหนังสือลิปอิมเมจอ่านเสพสมผมไม่สมไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญเป็นมา
ยังไม่เคยอ่านเลย
สมัครมา49วันเล่นกันมา49วันอ่านรัฐธรรมนูญอะไร
ผมว่าเขาอ่านนะคุณสมบัติไม่อ่านได้ยังไง
คือถ้าไม่อ่านรัฐธรรมนูญก็ไม่ถึงขนาดนี้ทำผิดรัฐธรรมนูญเยอะแยะเลยคุณถนอม
ครับ หมายเหตุประเทศไทยบอกการเลือกตั้งเร็วก็พังเร็วนะนี่เขาว่างี้เลยนะก็นักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ท่านกลับมาจากเวียดนาม
ครับ
นะครับมาถึงก็ถามเรื่องแก้เรื่องร่างรัฐธรรมนูญท่านบอกว่าก็ยังไม่ได้ร่างสักตัวจะบอกอะไรกันนะอะไรตอนนี้ท่านก็ขึ้นเสียงแบบนั้นนะวันนั้นนะครับแล้วบอกเอาไหมถ้าร่างเสร็จวันนี้แล้วพรุ่งนี้เลือกเลยอ่ะยังเอาไหมอย่างนี้เอาไหม
ฮะ ครับ ครับ
นะครับซึ่งคุณลมเปลี่ยนทิศไทยรัฐบอกว่าผมไม่เอา หมายความขอให้พลเอกประยุทธ์จัดการเรื่องต่างๆให้แล้วเสร็จออกกฎหมายลูกออกกฎอะไรต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้วค่อยเลือกแล้วไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร่างรัฐธรรมนูญและไม่ต้องรีบเลือกตั้งนี่เขาว่างี้เลยนะ
ลมเป็นทิศอ่ะ
อารมณ์เด่นทิศ
คือ <coughs> ในประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่าคือนายุทธผมเนี่ยนะหน้าบ่าวผมคนนี้แกไม่ผิดคำพูดหรอกแกก็จะ
ครับ ฮะ
ทำตามโรดแมพแหละ
ครับ1 2 3
แล้วก็แต่ 1 2 3และรัฐธรรมนูญก็จะได้ราวเดือนกันยาตุลาปี 58แต่ว่าคุณวิษณุแกก็บอกว่าต้องมีกฎหมายลูก
58 ครับ
ทำให้ต้องเลือกไปต้นปี
ครับ
59แต่ว่าจริงๆความเห็นผมใต้นายุทธอยากจะเลือกเร็วๆนะก็ระหว่างที่ทำรัฐธรรมนูญเนี่ยนะกฎหมายลูกก็ทำคู่ขนานไป
ทำไปเลย
ไม่เป็นไรทำคู่ขนานมีกี่ฉบับ 3-4 ฉบับอย่างมาก
ฮะ
ก็แยกกันไปคนละกรรมการกันไปแล้วก็ตั้งเป็นอนุแล้วก็ตั้งเป็นกฎหมายลูกแล้วก็จบพร้อมกันก็ได้เลือก
ครับ
มันอยู่ที่กติกาเนี่ยว่าจะเขียนรัดกุมขนาดไหนเขียนรัดกุมและสกรีนแม่คนชั่วแม่การผูกขาดอำนาจ ทางการเมืองได้เนี่ยมันก็จบเลือกเร็วเลือกช้าไม่สำคัญหรอก
ปัญหาว่ามันจะเลือกตั้งเลยทันทีทุกอย่างออกกฎหมายเสร็จเรียบร้อยหรือต้องไปดูบรรยากาศด้วย
ครับ ก็บรรยากาศก็มีส่วน
ฮะ
นะก็มีส่วนแต่ว่าถึง
คนอยากเลือกหรือยังความขัดแย้งเป็นยังไง
ครับคือถามใครอ่ะถามผมผมก็อยากเลือกดิ
นะฮะ
ว่างานมันนานเลยนี่ <laughs> ผมทิ้งท้ายก็พอดีผมดูข่าวบุคคลในข่าว
<laughs> อ้าวมีอะไรฝากทิ้งท้าย ครับ
บุคคลในข่าวเขียนเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเยอะแยะหมดเลยแต่ว่าอินทรีเหล็กเนี่ย
ของไทยรัฐนะ
ของไทยรัฐนี่ เขาเขียนถึงเรื่องเขาบอกงานข้าวรัฐธรรมนูญได้โฟกัสระยะเวลายกร่างรัฐธรรมนูญถ้าเสร็จกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องรับเละอันนี้ในกรบริการอาชีพมืออาชีพวิษณุเครืองามยังปฏิเสธระบบเลือกตั้งแบบเยอรมันที่จะใช้ระบบปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งเป็นระบบที่ยากคือระบบนี้เนี่ยวิษณุแกยังไม่เห็นด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องกรณีของคณะอนุคณะที่10ของอาจารย์อเนกว่าจะออกนิรโทษกรรมเพื่อความปรองดองพอตามเนื้อผ้าวิกฤตการเมืองอย่างลึกในประเทศไทยถ้าไม่มีนิรโทษกรรมความผิดทางการเมืองชาติหน้าก็ยังปรองดองไม่ได้
ครับ
แล้วก็มาทิ้งท้ายด้วย เกี่ยวกับดร.วีระชัยผมเลยนี่
ครับ
อ้าวถือว่าสอบผ่านการเป็นผู้เชี่ยวชาญและความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับประเทศจีนของจริงดร.วีระชัยมีระ เมธีกุล
ครับ
ในการประสานงานให้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดินทางไปเยือนจีนได้พบผู้นำคนสำคัญระดับสูงของจีนแอบกระซิบว่างานนี้ในดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์กรรมการคสช.
ครับ
รับประกันคุณภาพ
อ๋อ
คือดร.วีระชัยเนี่ยคือเป็น คีย์แมนคนสำคัญนะ
ครับ
ในการเจรจากับจีน
ทางการจีน
วันก่อนเนี่ยที่ ยางราคาตกเนี่ย
ครับ
แล้วก็ในยุคของรัฐบาลอภิสิทธิ์ที่โลละ30กว่าบาทแล้วขึ้นมาถึงโล180เนี่ยคุณวีระชัยเนี่ยเจรจาให้จีนซื้อ
ฮะ นะฮะ
แกเชี่ยวชาญเรื่องจีนมากคนสำคัญมากแหละถ้าหากว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ใช้วีระชัยผมก็
ถือเป็นบุคคลสำคัญ ครับ
โทษช่วยไม่ได้ก็แล้วกัน
คือตอนนี้ใครช่วยทำอะไรดีได้ไม่ว่าจะอยู่พรรคการเมืองไหนถ้าทำให้ดีได้นะ
ก็ช่วย
ก็
กันช่วยคนละไม้คนละมือ
ต้องใช้ให้ทำงาน
นะ
ครับ
อ่ะหมดเวลาพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ
ตามนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ